สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้นะคะเราก็มาพูดคุยกับคุณบอมนะคะ ที่เขาหากันว่าคุณเนี่ยเป็นพระเอกส้มหล่น คุณบอมวรภพหรือว่าคุณบอมธนกฤตนั่นเองมาพูดคุย
ครับผม
สำหรับเรื่องแรกกับผลงานละครเนาะที่เราได้รับบทเป็นพระเอก
ครับ
ในเรื่องผีกะพูดถึงประเด็นแรกก่อนเลยบอม
เรื่องของส้มหล่นใช่ไหมครับ
มันเป็นมายังไงอ่ะ
ส้มหล่นหรือว่าส้มหยุดพี่
ส้มหยุดก่อน ส้มหล่นมายังไง
<chuckles> คือ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ในเรื่องเนี้ยตอนแรกที่บอมได้ไปแคสบอมได้บทแค่เป็นตำรวจซึ่งในเรื่องก็เหมือนเราได้แค่เป็นรับเชิญเฉยๆ แล้วเราก็ เหมือนไปเขาเรียกว่าอะไรนะเราไปเวิร์กช็อป ไปต่อบทไปอ่านบทอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ เหมือนทางพี่ผู้ใหญ่อะไรเงี้ยตอนแรกเขาก็เหมือนชอบเราแต่ว่า บทที่เราได้มันเป็นแค่ตำรวจ แล้วทีนี้ก็พอ สักพักหนึ่งเหมือนเขาเริ่มถ่ายไปเนี่ย ทางพี่ที่เล่นเป็นพระเอกอะครับผมเขาก็เกิด เหมือนเกิดประสบอุบัติเหตุ แล้วเหมือนหน้าเขาครับก็เหมือน เสียโฉมอะครับ
มี อ๋อแบบแล้วได้บาดเจ็บบนใบหน้า
ใช่ใช่ใช่ครับแล้วทีนี้เขาก็เลยเหมือนติดต่อว่าให้บอมเนี่ยมา ลองแคสบทพระเอกดูไหมอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็เลยไปพอไปก็ปรากฏว่าก็ได้บทนี้มาครับผม คือเดิมตอนแรกบอมชื่อว่าบอมวรภพอันนี้คือใช้มา
ใช่
ตั้งแต่เกิดเลย แต่แล้วทีนี้เมื่อประมาณสัก2 ปีที่แล้วครับผมเราก็ เป็นความเชื่อนะครับเราก็เหมือนไปดูดวง เขาก็ดูชื่อเราแล้วเขาทักมาว่าแบบ ชื่อเดิมของเราเนี่ย มันเหมือนไปเสริมเรื่องอื่นสมมุติถ้าเราจะทำงานในด้านวงการบันเทิงควรจะใช้ชื่ออื่นที่ไม่ใช่ชื่อเดิมครับผม
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยตัดสินใจโอเคงั้นผมก็ขอลงชื่อจองเพื่อเปลี่ยนชื่อแล้วกว่าจะได้ชื่อกว่าจะได้อะไรเอ่ยอะไรเงี้ยครับ คือบวชเนี่ยบอมอยากบวชมาสักพักแล้วอย่างก่อนหน้านี้ช่วง2 ปี3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยบอมก็อยากบวชแต่ว่า จะบอกไงอ่ะเหมือนมันเป็นช่วงที่เรายังไม่ได้บวชมันก็จะไม่ได้บวชนะพี่
เออ
แล้วก็ พอมาช่วงหลังๆเนี่ยพอดีบอมอยู่กับคุณยาย
ค่ะ
ก็แล้วคุณยายเนี่ยเขาก็ป่วย เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายครับผม
อืม
2 วัน2 วันก่อนบวชคุณยายอาการหนักมากบอมก็เลย
อืม อืม
พาคุณยายไป ที่โรงพยาบาล ก็เหมือนคุณหมอเขาก็คืนนั้นคุณหมอบอกว่าคุณยายเนี่ย
ค่ะ
เขาพร้อมไปตลอดเวลานะอะไรเงี้ยครับ
เออ
พี่เชื่อไหมว่าพอคุณหมอบอกว่า ยายพร้อมไปตลอดเวลานะ
อืม
มันเป็น คือมันบีบหัวใจเรามากเพราะว่า
บีบนะ อืม
เราได้แต่แบบเฮ้ย อีก2 วันเองอ่ะคือ ขอให้ยายอยู่ต่อได้ไหมอะไรเงี้ยคือแล้วผม ก็พอบวชเสร็จบอมก็ เดินทางมาฉันเพลที่บ้าน ก็กะว่าเดี๋ยวฉันเพลเสร็จปุ๊บบอมจะเดินทางไปโรงพยาบาลเพื่อที่ไปหาคุณยายก่อนปรากฏ
ไป อืม
กำลังจะออกจากบ้านโรงพยาบาลโทรมาบอกว่าคุณยายเสียแล้ว
อ่ะ
ก็คือเสียพอดีก็บอมก็เลยมีความรู้สึกว่าเหมือนท่านรอนะรอจนบอมบวชเสร็จจนบอมเพลอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็ท่านก็ไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
ที่ว่าก่อนบวชเนี่ยบอมก็ได้เอา ชุดเครื่องบวชที่บอมจะบวชเนี่ย มาให้ท่านได้แบบ อนุโมทนาอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็ถือว่าเราก็ได้ทดแทนบุญคุณคุณยาย ฮะ ถ้าพูดตามตรงเลยมันเหมือนเราหมดไฟ เราเหลือเราหมดไฟเราแบบ
อ่า
เฮ้ยเหมือนมันก็ไม่ค่อยไปไหนทำอะไรมันก็อยู่กับที่อะไรเงี้ยครับงานมันก็มีแต่มันก็เหมือนมันวิ่งวิ่งอยู่กับที่อ่ะพี่เนี่ยมันมีงานนึงนะ
เออ
เดี๋ยวขอลองไป cast ก่อนได้ไหมก็คือละครเรื่องผี
อ่ะ
อันเนี้ยเขาบอกเนี่ยลองไป
ผีกะก็คือ
cast ก่อนของไทยรัฐ
อืมอืม อืม
บอมก็โอเคพี่เอก็เดี๋ยวบอมลองไป cast ดู
อืม
ก็ไปไปมามาปุ๊บปุ๊บอ่ะ ส้มหล่น
ต้มหล่น
ก็ได้มาเป็นใช่ก็ได้มาเป็นพระเอกเรื่องแรกเรื่องผีกะนี้ก็เลย
อืม อืม
คุยกับพี่เอว่าโอเคถ้ามันยังไปต่อได้บอมก็ยังทำอยู่
อ่ะ นี่ก็ถือว่าคมชัดลึกออนไลน์นะคะ ก็ได้พูดคุยกับน้องบอมอย่างเต็มที่เลย ก็ขอส่งกำลังใจนะคะ ส่วนแผนงานในอนาคตเนี่ยน้องบอมจะทำอะไรเดี๋ยวเราเนี่ยติดตามได้แน่นอนค่ะ วันนี้นะคะปูนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องบอม
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ปูนขอบคุณครับ